ที่ทำงานร้านไอ้นี่เหรอหมูเลยนะ อืม ไม่มีหรอ
ไม่เอาเลย อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ทำอะไร ครับผม นี่คืออะไรนี่เมียผมนะ อยู่คลองวานเมียผม เอากันอยู่ป่ะ เอากันอยู่ใช่ป่ะ ความจริงความจริงไม่ไม่ได้ว่าอะไร คือได้เก็บเสื้อผ้ามาให้มันอยู่เอากันอยู่ใช่ป่ะ ไม่ไม่ได้ว่าอะไรเอากันอยู่ใช่ป่ะ เอากันอยู่ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ เอาเอากันอยู่ใช่ไหม อ่ารู้เรื่อง ไปเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านกูไอ้สัตว์
มาทำเงี้ย
ไปเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านกู มึงเล่นบีทอปมึงอย่าคิดว่ากูหามึงไม่เจอ เป็นเมนอยู่บ้านกูไม่ให้เอาเป็นเมนครับ ครับผมนะ
ผมใส่น้ำหวานแล้ว
ใส่ถุงปะได้ใส่ถุงปะ ใส่ปะอืมรู้เรื่อง แต่ให้ลงลงอยู่ไลท์แน่ เราไม่เกี่ยวไม่เป็นไร เพราะมาหลายรอบแล้ว
เข้าบ้านเลย
เอารถพี่มาด้วยเด็กละนอง
อ๋อโทรศัพท์ให้แล้ว
เอารถพี่มาออกมาจากบ้าน ชอบดีคนร้อนๆเนี่ย เอาตังกูมาด้วยสามร้อย เอามาทำอะไรอะให้ทำผมปะ เอามาเย็ดกับพวกเนี่ยเหรอ เป็นไงมาดิ มีใครช่วยมึงได้มึงอะ ปิดหน้าทำไม เย็ดไปกี่ที เย็ดไปกี่ที
เพิ่งมา
กี่ทีเอาจริงๆไม่ได้ว่าอะไร อะไรนะ ยังไงบุ๋ม ไม่เดี๋ยวก็พามันไปเก็บเสื้อผ้าที่บ้านด้วยนี่มาเอารถคืนนี่ไม่ได้ไม่ไม่ได้อะไรเลยแจรถอยู่ไหน มา พอแล้วมึงก็กูอะ มันเย็ดอยู่กับพวกไอ้เหี้ย ก็ทำงานหาตังค์ให้ใช้ให้เที่ยวเมื่อคืนก็ปล่อยเที่ยว ว่าแล้ว ปะปะ ถามว่ามันไม่บุ่มเย็ดกับคนหล่อๆ ไม่รู้คืออะไรอะไม่รู้เราเย็ดกับมันทำไมอะ ชอบเหรอผอมๆมีรอยสักอย่างเงี้ยเหรอ ชอบเหรอ เย็ดกันมันเลยดิ คิดว่าใครเขาจะมารักมึงจริงวะกูถามมึงจริงเลย ไม่มองดูตัวเองบ้างวะ คิดว่าตัวเองสวยมากเลยเหรอ ระบุ่ม ฮะ เขาก็เห็นมึงแค่หน้าเย็ดแค่นั้นแหละมึงคนอย่างมึงอะเขาพูดเลย อยู่บ้านกูแต่ไปเย็ดกับคนอื่น กูจะเย็ดไม่ให้เย็ดบอกเป็นเมนเป็นเมนนี้แต่ให้คนอื่นเย็ด คืออะไรวะ คิดว่ามึงทำถูกปะ ฮะสมบุ๋ม ถูกแล้วใช่ไหมทำแบบเนี้ย ฮะบุ๋ม เออแล้วทำทำไมอะให้มันเย็ดทำไม ถ้ามึงแค่ไปหากันไปอะไรกันนะเว้ยกูจะไม่ว่าเลยอะแต่นี่มึงไปเย็ดกันอะ กูรับไม่ได้เฮียกูบอกแล้วรับไม่ได้ กูรู้ว่ามึงคงไม่ใช่ครั้งแรกหรอกที่มึงไปเย็ดกับเขาอะ มันไม่ใช่ครั้งแรกหรอกมันไม่ใช่คนแรกด้วย ที่ผ่านมาที่มึงเลิกเลิกกูมึงต้องไปเย็ดกับคนอื่นเข้ามาแล้ว แล้วมึงก็โกหกกูว่ามึงไม่ได้ไปเย็ดกับเขา มึงไม่ไม่ได้เย็ดกับใครเลย เพราะกูก็ไม่สามารถรู้ได้ว่ามึงจะไปเย็ดกับใครเข้ามา กูก็ดูไม่ออกเหมือนกัน
พาณิชย์จนได้รับความเสียหายอย่างที่เห็นในภาพนี่แหละค่ะตำรวจไปตรวจสอบสภาพรถแล้วก็พบว่ารถเองก็ไม่อยู่ในสภาพที่พร้อมจะใช้งานด้วย